พระอุบาลีเถระ ท่านเป็นพระอรหันตสาวกของพระโคดมพุทธเจ้า ท่านเป็นบุตรของนายช่างกัลบกในนครกบิลพัส เมื่อเจริญวัยแล้ว เจ้าสักยวงศ์ทั้งห้าพระองค์ ทรงโปรดปรานท่านมาก จึงได้แต่งตั้งให้ท่านเป็นนายภูษามาลาประจำพระองค์ ต่อมาท่านได้ออกบวชพร้อมกับสักยะกุมารทั้งห้าพระองค์คือ ภัททิยะ อนุรุทธะ อนันทะ ภัคคุ กิมพิละ รวมทั้งเทวทัต เมื่อบวชแล้วท่านได้ตั้งใจบำเพ็ญเพียร ไม่นานท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา และท่านได้ศึกษาพระธรรมวินัยปิฎกแม่นยำชำนิชำนาญมาก และเป็นผู้ที่สามารถจะทำเรื่องราวอะไร ซึ่งเกี่ยวกับพระวินัยได้เป็นอย่างดี ท่านจึงได้รับพุทธานุญาตให้เป็นผู้วินิจฉัยอธิกรณ์สามเรื่อง อันได้แก่ ภรตัชชกวัตถุ อัจฉุกวัตถุ และกุมารกัสสปวัตถุ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็นเอตทัคคะด้านผู้ทรงไว้ซึ่งพระวินัย เมื่อพระพุทธเจ้าได้ปรินิพพานแล้ว พระมหากัสสปะได้กระทำสังคายนาพระธรรมวินัย คณะสงฆ์จึงได้เลือกท่านให้เป็นผู้วิสัชนาพระธรรมวินัย เพราะท่านเป็นผู้ที่มีความสามารถทางด้านนี้ดี ครั้นเมื่อท่านได้ดำรงชนมายุสังขารอยู่โดยสมควรแก่กาลแล้ว ท่านก็ได้ดับขันธ์ปรินิพพาน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวอื่นๆ อีกมากมาย โปรดกดติดตาม ขอบคุณครับ